สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United เพิ่มเติมกันจากคลิปเมื่อเช้านะฮะ ซึ่งคลิปเมื่อเช้าจะเป็นการสรุปประเด็นหลังเกมนะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวข่าวสารอื่นนะครับอย่างเช่น เรื่องของบทสัมภาษณ์หรือว่าตลาดซื้อขายนักเตะ นะครับที่เข้าสู่วันสุดท้ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งในลีกยังไม่ปิดนะครับในประเทศอังกฤษเนี่ยยังไม่ปิดนะฮะสามารถเลื่อนไปอีกจนถึงวันที่สิบห้าประมาณนั้นนะครับแต่ว่านอกลีกเนี่ยปิดแล้วก็คือวันที่ห้านะครับวันที่ห้าเข้าวันที่หกครับ ซึ่ง เรามาเริ่มกันดีกว่านะครับอ่ะก่อนที่จะไปข้อมูลกันนะครับขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับมีโบนัสมากมายครับมีสิ่งให้ร่วมสนุกอีกเยอะถ้าใครสนใจก็สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคมาเริ่มกันนะครับเรื่องแรกนะครับโซชาก็ได้ให้สัมภาษณ์ ยอมรับครับว่ามันเป็นเรื่องที่ น่าอับอายนะครับที่เราต้องแพ้ แบบหมดรูปนะครับหรือว่าหมดสภาพนั่นเองนะครับต่อท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์คาบ้านไป หนึ่งประตูต่อหกนะครับ รวมถึงมีการกล่าวถึงความผิดพลาดส่วนบุคคลที่ เต็มไปหมดในแต่ละคนในแต่ละผู้เล่นของแมนยูทั้งเกมเลยนะครับคือนักเตะทุกคนของแมนยูเล่นไม่ดีแล้วกัน นะครับแล้วก็เป็นผลการแพ้ที่น่าอับอาย จริงๆในเกมวันนี้ครับนี่คือสิ่งที่โซชายอมรับชัดเจนนะครับว่าเกมวันนี้ห่วยจริงๆนะครับซึ่งปกติแล้วโซชาเขาจะ ออกแนวประมาณว่าเฮ้ยเรายังเล่นได้ดีนะเราแพ้แต่ว่าเราก็มีรูปเกมที่ดีมีโอกาสแต่ว่าเกมนัดเนี้ยคือโซชาไม่มีข้อแก้ตัวแล้วกันคือเขายอมรับนะฮะยอมรับจริงๆว่ามันแย่มันห่วยนะครับตามนั้นแล้วก็เป็นเรื่องที่ น่าอับอายอีกด้วยครับที่โดนสเปอร์มายำคาบ้านนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ มีเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะสั้นๆซึ่ง มันก็เป็นข่าวเดิมแต่ว่าเป็นการยืนยันให้มันลึก มากกว่านี้ครับเป็นการการันตีแล้วกันนะครับ มีรายงานอย่างไรนะครับก็ เอ่อเรื่องของอเล็กเตลลิส แล้วก็เอดิสันคาวานี่นะครับ เอ่อมีรายงานจากเทเลกราฟนะครับแล้วก็โรมาโนฟาบิซิโอโรมาโน tier หนึ่งนะครับก็ได้มีการ here we go หรือว่า คำที่เขาใช้เป็นประจำแล้วกันก็คือคำแบบว่า official ในคำของเขานะฮะหรือว่ายืนยันอย่างเป็นทางการ นะครับ เวลาโรมาโนใช้คำว่า here we go เนี่ยมันมันแบบเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วอ่ะผมให้ในระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยซึ่ง มันก็มีทั้ง เจมส์ดักเกอร์ของเทเลกราฟคนนี้ก็เป็น tier หนึ่งฝั่งแมนยูเช่นเดียวกันความน่าเชื่อถือเนี่ยผมให้พอๆกับโรมาโน่นะคือในความรู้สึกผมนะเจมส์ดักเกอร์เนี่ยนะฮะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยให้ข้อมูลคล้ายๆกันครับอ่ะมาที่ดักเกอร์ก่อนของเทเลกราฟนะฮะแล้วก็บอกว่าตอนนี้ข้อตกลงของอเล็กเตเลสเนี่ยเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเรื่องค่าตัวเนี่ยผมต้องบอกว่ามันยังไม่นิ่งนะฮะแต่ว่าดักเกอร์บอกว่าประมาณสิบห้าล้านปอนด์นะครับแต่บางสื่อบอกว่าเป็นสิบห้าล้านบวกกับอีกห้าล้าน แล้วก็จะเป็นมูลค่าโดยรวมประมาณยี่สิบล้านประมาณนั้นนะครับก็ตรงกับที่ปอโต้ต้องการนะครับแต่ว่า เริ่มต้นก่อนเป็นมูลค่าเบื้องต้นเนี่ยก็ สิบห้าจุดสี่ ล้านปอนด์นะครับ มีการตกลงขั้นตอนสุดท้ายได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยระหว่างแมนยูกับ เอฟ ซี ปอร์โต้ ตอนนี้นักเตะ เดินทางมาที่สโมสรแมนยูแล้วนะครับเดินทางมาที่อังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตรวจสภาพร่างกายแล้วก็จะมีการเซ็นสัญญามีการคุยรายละเอียดเพิ่มเติม อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือมันเหลือบางขั้นตอนแล้วกันนะครับณเวลาเนี้ย คือที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันก็เหลือบางขั้นตอนอย่างเช่นคุยรายละเอียดสัญญาโบนัสต่างๆมีการตรวจสภาพร่างกายเพิ่มเติมนะครับซึ่งเซ็นสัญญาเนี่ยประมาณห้าปีด้วยกันเซ็นสัญญายาวเลยครับสำหรับเตเลส แล้วก็จะมีการ ชูเสื้อวันนี้แหละนะครับก็คือวันจันทร์นี่แหละนะฮะเป็นวันสุดท้ายของตลาดด้วยนะครับก็น่าจะมีการชูเสื้อพร้อมๆกับเอดิสันคาวานี่ที่คาดการณ์กันออกมานะครับ ก็นี่คือสิ่งที่ชัดเจนในเรื่องของเลเตเลสสื่อใหญ่หลายๆสื่อก็เล่นกันเข้ามาเหมือนกันแต่ว่าผมขอยกตัวอย่างแค่ ทาง เจมส์ดักเกอร์นะครับแล้วก็โรมาโน่เท่านั้นนะครับซึ่งโรมาโน่เขาได้ให้ข้อมูลทั้งคู่เลยนะครับเขาควบเลยเขาบอกว่าคาวานี่ ก็กำลังมาแมนยูนะครับคือทั้งสองดีลเนี่ยพร้อมที่จะมีการ confirm แล้วนะครับทั้งคาวานี่แล้วก็เตเลส หรือว่ามีการเตรียมที่จะประกาศแล้วมันเหลือเพียงแค่เรื่องของการพบแพทย์นะครับเรื่องของ การประกาศอย่างเป็นทางการหรือว่าอาจจะมีการแต่งตัวหน่อยในเรื่องของการทำคลิปเปิดตัวหรือเปล่าหรือว่าการให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็อัพคลิปลงหรือว่าทำแบบคลิปโปรโมทตามสไตล์ของทางแมนยูนั่นแหละซึ่งจะเสร็จสิ้นภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ก็อันนี้คือสิ่งที่ทางโรมาโน่การันตี นะครับผมนะนี่คือรายงานกันออกมานะครับ นอกจากนี้นะครับ มีรายงานในเรื่องของ ทาง เซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับจริงๆผมต้องบอกว่าผมเอาภาพขึ้นผิดนะฮะแต่จริงมันต้องเป็นเบรนดอนวิลเลียมนะฮะ เป็นเบรนดอนวิลเลียมนะครับแต่ว่าผมเอาภาพเดียโกดาโลขึ้น ขอเปลี่ยนสักแป๊บหนึ่งนะฮะซึ่ง เทเลกราฟแต่ว่ามันไม่ใช่ เจมส์ดักเกอร์เล่นกันออกมานะแต่ว่าเป็นนักข่าวของเทเลกราฟด้วย นะครับนักข่าวของเทเลกราฟเนี่ยบอกว่า หลังจากที่แมนยูได้อเล็กเตเลสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ คือทีเนี้ยแบ็กซ้ายมันจะทับกันสามคนนะครับที่พร้อมใช้งานก็มีลุคชอ วิลเลียมเตเลสเพราะฉะนั้น ตอนนี้มันเหมือนกับมีโอกาสที่เบรนดอนวิลเลียมน่าจะย้ายแบบยืมตัวนะครับนะมีโอกาสนะหมายถึงว่ามีโอกาสที่จะย้ายทีมเหมือนกัน แบบระยะสั้นไปเก็บประสบการณ์หรือว่าไปหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอซึ่ง ข่าวล่าสุดบอกว่าเซาท์แฮมป์ตันกำลังเข้ามาสอบถามถึงความเป็นไปได้ ในการยืมตัวเบรนดอนวิลเลียมอยู่นะครับรอดูกันว่าแมนยูจะตัดสินใจอย่างไรในเรื่องของการปล่อยตัว แบ็กซ้ายไปเก็บประสบการณ์กันอีกนะครับ นอกจากนี้นะครับ มาร์ค ออกเดนนะครับซึ่งเป็นนักข่าวของ อี เอส พี เอ็น บอกว่า มีรายงานมาว่าลีดยูไนเต็ดเนี่ยกำลังจริงจังเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาคว้าตัวเดนนี่เจมส์นะฮะซึ่งยังไม่ทราบว่าจะเป็นการยืมตัวหรือว่าเซ็นถาวรแต่ว่า กระแสข่าวช่วงหลังเนี่ยบอกว่าน่าจะเป็นการเซ็นถาวรนะครับเพราะว่าลีดยูไนเต็ดเนี่ยเขาชอบเบลซ่าเนี่ยชอบเดนนี่เจมส์เป็นอย่างมากชอบเป็นการส่วนตัวเป็นแฟนตัวยงด้วย นะครับแต่ว่าความต้องการของทางแมนยูบางทีอาจจะเป็นการปล่อยยืมตัวไปก่อน นะครับนี่คือรายงานของเดนนี่เจมส์ด้วยมีโอกาสย้ายถ้าเกิด แมนยูไปเซ็น ริมเส้นรายใหม่เข้ามาได้นะฮะ แล้วก็ประเด็นต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของเดียโกดาโลนะครับเดียโกดาโลก็มีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกันนะครับ ดาโลก็สวมเสื้อเอซีมิลานไปที่เรียบร้อยนะครับอย่างเป็นทางการจริงๆผมให้การยืนยันตั้งแต่คลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับว่าเดียโกดาโลไปตรวจสอบร่างกายแล้วเป็นที่เรียบร้อยดูได้จากแมสดูได้จากภาพเบื้องหลังนะครับฉากเบื้องหลังว่ามันเป็นสโมสรเอซีมิลาน แต่ว่าที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยเป็นการยืนยันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับยังเป็นทางการว่าเดียโกดาโลย้ายจริงนะครับ เรามาปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวหลังเกมนะครับควันหลงหลังเกมนะฮะซึ่ง มันเป็นกระแสที่แฟนบอลเนี่ยกำลังแซวกันยับเลย มันเป็นจังหวะนี้ครับจังหวะที่บอลมันขลุกขลิกอะนะครับแล้วก็ มันมีจังหวะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์นะฮะไปคว้าทางลุคชอ ซึ่ง เหมือนกับแม็กไกวร์เนี่ย เขาพยายามที่จะไปดึงคู่แข่งนั่นแหละ นะไปดึง ผู้เล่นของทางท็อตแนมสเปอร์แต่ว่ากลับเป็นว่าไปดึงแขนลุคชอทั้งที่ลุคชอกำลังกำลังเล่นงาน ผู้เล่นของทางท็อตแนมสเปอร์อยู่ในจังหวะนั้นนะครับเนี่ยดูภาพช้านะเป็นการแบบจับเหวี่ยงผู้เล่นตัวเองอ่ะนะครับเป็นการทำลายผู้เล่นตัวเองอ่ะนะฮะทั้งที่ ลุคชอเขาก็แบบเฮ้ย งงอ่ะว่าเฮ้ยผมประกบตัวนี้อยู่ผมกำลังทำลายผู้เล่นคนนี้อยู่แล้วทำไมคุณมาดึงข้างเดียวกันเนี่ยนะฮะมันก็เลยทำให้เป็นในเรื่องของกระแสโซเชียลว่าโอ้โหแม็กไวประกบตัวอย่างไรนะครับแม็กไวทำแบบนี้ทำไมนะครับคือประกบมั่วมากอะไรประมาณนั้นนะครับคือคอมเมนต์ส่วนใหญ่ นะฮะหรือว่าแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่คือแบบมีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้หนักมากจริงๆจังหวะคลุกคลิกอ่ะแล้วก็ เป็นตองกีอิงดอมเบเล่เนี่ยนะฮะก็วิ่งเข้ามายิงกันไปซึ่งมันเป็นการประกบข้างตัวเองอ่ะซึ่งจริงๆมันมี มันมี ประเด็นแบบนี้หรือว่าจังหวะแบบนี้เคยเกิดขึ้นแล้วในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะน่าจะเป็นซีซั่นที่ผ่านมานี่แหละที่แม็กควายเนี่ยไปไปยืนประกบใครหรือว่า สักคนนี่แหละไปยืนค้ำ หรือไปยืนแบบ ติดตัวผู้เล่นข้างเดียวกันน่ะ นะ คือแบบไม่รู้ว่าเขาไม่สังเกตหรือว่าอะไรกันแน่นะครับแต่ว่ามันเป็นความผิดพลาดชัดเจนแหละจังหวะนี้ว่าไป ไปประกบ เอ่อเพื่อนร่วมทีมของตัวเองหรือว่าไปทำลายเพื่อนร่วมทีมของตัวเองนะฮะก็งงเหมือนกันทำไมไม่ทำลายฝ่ายตรงข้ามนะครับก็โอเคก็โดนแซวกันยับไปครับก็นั่นแหละฮะเป็นที่มานะครับในเกมดังกล่าวนะครับว่ามีความผิดพลาดอีกแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับหลังจากจบเกมเนี่ยนะครับก็มีแฟนบอลประมาณ สองถึงสาม คนนะครับ นะไม่เกินห้าคนเนี่ยมาถือป้าย Glazer out นะครับ Woodward out นะฮะก็เป็นการต่อต้านที่ชัดเจนแล้วกันนะครับว่าคือทนไม่ไหวนะครับในเรื่องของการดำเนินการซื้อตัวนักเตะหรือว่าการบริหารทีมนะครับที่ไม่ค่อยโอเคในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างหนักด้วยนะครับก็ มีการประท้วงกันไปนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ